Birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมาก
ให้ของขวัญเลย
เป็นวิดีโอป่ะ
เป็นวิดีโอค่ะ
มาแล้วเชียว ได้กระเป๋าวันแม่เฉยเลย หนูไม่ได้จะเป็นลูกแล้วนะแทบจะไม่ใช่ลูกแล้วแทบจะเป็นแม่อยู่แล้ว ก็ว่าลี่ทำไมมันเงียบๆนะ ดีนะวันก่อนปรึกษาลี่ก่อนนะ
ให้รางวัล
มันต้องลงมาแบบนี้ไง
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ไม่เขาอ้วนอ่ะตัวอ้วนอ่ะ
เออ กินช่วย
กรีกรี
ของขวัญวันแม่ของดิฉัน